สวัสดีนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเจอกันกับเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาค่ะ ความเป็นมาของเรื่องนะคะ กาพย์พระไชยสุริยาเนี้ยมีเป็นเนื้อหาที่เป็นนิทานขนาดสั้นมีความยาวเพียงแค่หนึ่งเล่มสมุดไทยอ่ะสุนทรภู่นะคะเขาแต่งขึ้น ในขณะที่เขากำลังจำพรรษาอยู่ที่วัดจังหวัดเพชรบุรีอ่ะราวๆพศสองพันสามร้อยหกสิบแปด หรืออาจแต่งขึ้นตอนบวชอยู่ที่วัดเทพธิดาราม ระหว่างพศสองพันสามร้อยแปดสิบสอง ถึงพศสองพันสามร้อยแปดสิบห้า อยู่ในระหว่างนี้นะคะ อาจจะคลาดเคลื่อนได้แค่เล็กน้อยอ่ะสุนทรภู่แต่งเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาขึ้น เพื่อใช้เป็นแบบอ่าน สอนอ่านและสอนเขียนสะกดคำในมาตราตัวสะกดมาตราต่างๆอ่ะโดยผูกขึ้นเป็นเรื่องราวให้เด็กๆที่อ่านนะคะ ไม่เกิดความเบื่ออ่ะให้มีความสนุกสนานเพลิดเพลิน อ่านแล้วก็เข้าใจเรื่องราวไปพร้อมกับความสนุกสนานด้วย อ่ะต่อมาในรัชกาลที่ห้าเมื่อพระยาศรีสุนทรโวหารอ่ะน้อยอาจารยางกูล แต่งหนังสือเรื่อง มูลบทบรรพกิจสำหรับใช้เป็นแบบเรียนหนังสือไทยในโรงเรียนหลวงอ่ะ คงเห็นว่าเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาที่สุนทรภู่แต่งเนี้ยเป็นกวีนิพนธ์ที่ไพเราะและ อ่านแล้วเกิดความเพลิดเพลินเข้าใจง่ายสอนเรื่องมาตราตัวสะกดและให้คติเตือนใจเขาจึงนำมาอ่าเรื่องของสุนทรภู่มาใส่ไว้ในสมุดเรื่องอ่ามูลบทบรรพกิจเป็นตอนตอนหนึ่งซึ่งเริ่มพูดตั้งแต่มาตราแม่กอกาจนถึง มาตราแม่เกย อ่ะผู้แต่งเรารู้แล้วเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าสุนทรภู่สุนทรภู่มีหน้าตาเป็นยังไงใครไม่รู้จักสุนทรภู่อันนี้เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเราเรียนวรรณคดีของเขามาตลอดเลยอ่าหน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้อันนี้เป็นรูปปั้น อ่ะลักษณะคำประพันธ์ในเรื่องกาพย์พระไชยสุริยาจะมีอยู่สามอย่างด้วยกันก็คือกาพย์ยานีสิบเอ็ดกาพย์สุรางคนางยี่สิบแปดและกาพย์ฉบังสิบหกซึ่งวันนี้เราจะเรียนลักษณะคำประพันธ์กาพย์ยานีสิบเอ็ดก่อนอ่ะมีลักษณะยังไงบ้างอ่ะดูวงกลมวงกลมทั้งหมดเนี้ยที่โชว์อยู่บนหน้าจอนะลูกอ่ะให้ลองนับวงกลมแถวแรกดูนะว่ามีเท่าไหร่อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะแถวที่หนึ่งด้านหน้ามีห้าอ่ะแถวที่หนึ่งด้านหลังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีหกเพราะฉะนั้นวรรคหน้าจะมีห้าวรรคหลังจะมีหกสัมผัสก็คือ คำที่หนึ่งเอ้ยคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งสัมผัสกับคำสุดคำที่สามของวรรคที่สองอ่ะคำสุดท้ายของวรรคที่สามสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองและคำสุดท้ายของวรรคที่สี่จะสัมผัสกับบทต่อไปนะคะ อ่ะฉันทลักษณ์กาพย์ยานีสิบเอ็ด อ่ะได้ชื่อว่ายานีสิบเอ็ดเป็นเป็นเพราะว่าจำนวนพยางค์สองวรรคหรือหนึ่งบรรทัดรวมกันแล้วได้หกพยางค์อย่างเช่นที่เรานับไปก็คือวรรคด้านหน้ามีห้าพยางค์วรรคด้านหลังมีหกเมื่อนำห้ากับหกมารวมกันก็จะได้สิบเอ็ดเป็นที่มาของชื่อกาพย์ยานีสิบเอ็ดอ่ะ ลักษณะบังคับก็คือหนึ่งบทมีสี่วรรควรรคหน้ามีห้าคำวรรคหลังมีหกคำวรรคที่หนึ่งเรียกว่าวรรคสดับวรรคที่สองเรียกว่าวรรครับอ่าวรรคที่สามเรียกว่าวรรครองอ่าวรรคที่สี่วรรคสุดท้ายเรียกว่าวรรคส่งวรรคส่งส่งยังไงส่งก็คือส่งจากบทบทนี้ไปอีกบทหนึ่งอ่าเขาเลยเรียกว่าวรรคส่ง อ่ะลักษณะสัมผัสเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วเนาะคำสุดท้ายของวรรคที่หนึ่งสัมผัสกับคำที่สามของวรรคที่สอง อ่ะคำสุดท้ายของวรรคที่สองสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สาม คำสุดท้ายของวรรคที่สามเอ้ยไม่ใช่คำสุดท้ายของวรรคที่สี่สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่สองของบทถัดไปอ่าคือหรือที่เราเรียกกันว่าสัมผัสระหว่างบท จบไปแล้วนะคะเริ่มต้นของกาพย์พระชัยสุริยาอันนี้เป็นความเป็นมาเฉยๆเรามาร่วมทำกิจกรรมพร้อมกันอ่ากิจกรรมนี้จะ สามข้ออ่าข้อที่หนึ่งให้นักเรียนตอบว่าใครคือผู้ประพันธ์เรื่องกาพย์พระชัยสุริยาเมื่อกี้เรียนไปแล้วถ้าใครจำไม่ได้ลองย้อนกลับไปดูนะลูกในวิดีโอว่าใครคือผู้ประพันธ์เรื่องกาพย์พระชัยสุริยาข้อที่สองความเป็นมาของเรื่องเป็นยังไงอ่ะทำไมถึงได้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเมื่อกี้ กล่าวไปแล้วสั้นๆอ่ะลองเขียนตอบมา คำที่ข้อที่สามคำประพันธ์ประเภทกาพย์ยานีสิบเอ็ดมีลักษณะอย่างไร บอกลักษณะคร่าวๆของกาพย์ยานีสิบเอ็ดมาวิธีการตอบให้นักเรียนตอบภายในคอมเมนต์ของโพสต์ที่ครูกำลังจะโพสต์ลงไปนะลูกอ่ะครูโพสต์วิดีโอให้เราเราก็ตอบคอมเมนต์มาเลยตอบทีละข้อให้เรียงข้อข้อที่หนึ่งข้อที่สองและข้อที่สามตอบมา จากนั้นบอกชื่อ นามสกุล เลขที่ชั้นเรียนให้เรียบร้อยอ่านักเรียนจะได้คะแนนทั้งหมด สิบ คะแนนอ่าตอบถูกทุกข้อรับไปเลย สิบ คะแนนอ่าวันนี้จบแล้วนะลูก อย่าลืมนะ อย่าลืมมาคอมเมนต์เพื่อรับ สิบ คะแนน เรียนอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องร่วมกิจกรรมด้วย ครูจะรอนะ